We never try, how will we know? Baby.
ความคาดหวังของรายวิชานี้ครับ หนึ่งก็คืออยากพัฒนาตัวเองโดยการใช้วิชาสมาธิมาพัฒนา เพราะว่าแต่ละคาบในที่อาจารย์สอนก็ได้ข้อคิดดีๆ รวมไปถึงหลักการดีๆ ข้อที่สองนะครับ มีใครแนะนำมาก็คือมีเพื่อนแนะนำมาให้เรียนนะครับ บอกถึงข้อดีของรายวิชานี้ว่าดีอย่างไรกับผมจึงมาเรียนนะครับ ข้อที่สามกับผมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร กับผมมีการเปลี่ยนแปลงคือ มีการกระทำอะไรโดยใช้สมาธิมากขึ้น คิดไตร่ตรองก่อนจะทำอะไร ข้อที่สี่นะครับ มีการแนะนำให้เพื่อนหรือไม่ กับผมมีการแนะนำให้เพื่อนนะครับ ว่าควรเรียนวิชานี้เพราะว่าเป็นวิชาที่ดีมากๆ และพัฒนาตัวเองได้ง่ายโดยไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยครับ กับผมนายวดมแก้วมณีขอบคุณครับ
สำหรับความคาดหวังในการเรียนวิชานี้นะคะ หนูก็หวังว่าอยากให้ตนเองเนี่ยได้พัฒนาสมาธิได้ฝึกจิตให้สงบนิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่วอกแวกง่ายค่ะ เอ่อ วิชานี้ก็มีเพื่อนแนะนำมาค่ะ ก็ ก็คือลงเรียนวิชานี้กับเพื่อนในกลุ่มนั่นเองค่ะ ซึ่งสิ่งที่ได้เรียนรู้แล้วก็เกิดความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เรียนวิชาสมาธินะคะ นั่นก็คือ เอ่อ รู้สึกว่าตนเองเนี่ยสงบขึ้น นิ่งขึ้น แล้วก็มีความอดทนสูงมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ว่าไม่มีอารมณ์ร้าย เอ่อ เหมือนเมื่อก่อนนั่นเองค่ะ แล้วก็อยากจะแนะนำวิชานี้นะคะให้กับคนรอบตัวค่ะ อย่างเช่น เพื่อนหรือว่าครอบครัวค่ะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองมาเรียนวิชานี้นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ความคาดหวังที่ได้เรียนวิชานี้คือ เพื่อที่จะได้พัฒนาการฝึกสมาธิของตนเอง และในส่วนของการแนะนำได้เห็นประกาศการลงทะเบียนเลยสนใจจึงเลือกลงวิชานี้ และอีกทั้งได้รับประโยชน์จากการเรียนรู้เกี่ยวกับการฝึกสมาธิ คือเราได้สมาธิมากขึ้นกว่าเดิม และยังสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย และอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ฝึกสมาธิเพื่อประโยชน์แก่ตนเองและเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นอีกด้วย
ความคาดหวังของรายวิชานี้นะคะ คือหวังว่าถ้าได้มาเรียนแล้วจะได้สิ่งดีๆกลับบ้าน ได้สติ ได้สมาธิ และมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนกลุ่มใหม่ค่ะ ใครแนะนำมาไม่มีค่ะ แต่ว่าไปค้นหารายวิชาเจอวิชานี้รู้สึกว่าอยากเรียนมากๆ และตั้งใจเรียนทุกคาบเลยค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้หรือการเปลี่ยนแปลงนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้เลยก็คือ เนื้อหาใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นญาณวิปัสสนา หรือการสะสมพลังจิต การเปลี่ยนแปลงนะคะ ปกติแล้วจะเป็นคนที่พูดเร็ว และจากที่ได้เรียนนะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเองพูดช้าลงแบบฉะฉานค่ะ จะแนะนำให้ใครมาเรียนบ้าง หรือได้บอกใครไปบ้างนะคะ คือได้แนะนำคุณพ่อคุณแม่ไปแล้วค่ะ และให้คุณแม่นะคะ ปฏิบัตินั่งสมาธิ และได้เล่าให้ญาติผู้ใหญ่ฟังด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชลดานนทอง รหัสนิสิต หกสามหนึ่งศูนย์สามหนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ ค่ะ ข้อแรกนะคะ ความคาดหวังในการเรียนวิชานี้นะคะ ก็คือสิ่งที่หวังในการเรียนวิชานี้ก็คือ อยากจะฝึกสมาธิของตนเองเนี่ยค่ะ ให้มีมากยิ่งขึ้นค่ะ อยากฝึกตัวเองให้มีจิตที่เข้มแข็งขึ้น แล้วก็เออเพราะว่าถ้าเรามีจิตที่สงบแล้วก็เข้มแข็งขึ้นนะคะ ก็คือจะส่งผลต่ออารมณ์ของเราเนี่ยค่ะ อารมณ์ของเราก็จะไม่ฟุ้งซ่าน แล้วก็รู้สึกว่าเวลาตัดสินใจจะทำอะไรก็คือจะมีสมาธิแล้วก็มีความคิดที่ดีมากขึ้นค่ะ ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ใครแนะนำมานะคะ ก็คือเอ่อจะลงเอ่อเรียนวิชาเสรีค่ะ แล้วก็มี list วิชาเป็นเป็นหนึ่งสองสามสี่มา แล้วก็รู้สึกว่าวิชาเนี้ยค่ะน่าเรียนที่สุดค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเออชื่อน่าน่ามันน่าสนใจสมาสมาธิเพื่อการพัฒนาก็คืออยากจะพัฒนาตัวเองด้วยค่ะค่ะ ในข้อสามนะคะก็คือสิ่งที่ได้เรียนรู้หรือมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในระหว่างการปฏิบัติค่ะ ก็คือได้มีความรู้หลากหลายมากขึ้นนะคะ ก็คือได้รู้ว่าการทำสมาธิเนี่ยค่ะ ไม่ใช่แค่เราทำสมาธิแค่นั่งแค่นั่งสมาธิอย่างเดียวค่ะ ก็คือมันจะมีหลากหลายสมาธิที่สามารถทำให้เราทำได้อะค่ะ แล้วก็ ข้อสี่นะคะ อยากจะแนะนำแนวทางปฏิบัตินี้ให้ใครบ้างก็คือ อยากจะแนะนำทุก ๆ คนเลยค่ะ ก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราอยากฝึกจิตตัวเอง อยากฝึกให้เรามีสมาธิ แล้วก็เวลาตัดสินใจทำอะไรเนี่ยจะไม่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งอะค่ะ ก็รู้สึกว่าอยากจะแนะนำทุกคนให้มาเรียนวิชานี้เพราะว่าเป็นวิชาที่ดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนกร มูนา จากกลุ่มวอแหวนเลขที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก ครับ ความคาดหวังในการเรียนวิชานี้ ทำไมถึงลงทะเบียนเรียนวิชานี้ คือต้องการมีความเข้าใจในเรื่องสมาธิเบื้องต้น ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ ตระหนักในความสำคัญคุณค่าของสมาธิ สามารถปฏิบัติสมาธิตามกระบวนการขั้นตอนถูกต้องตามลำดับขั้นของสมาธิ ได้ตระหนักรู้และใช้สมาธิเพื่อพัฒนาสติ ก่อเกิดปัญญา ในการใช้ชีวิตประจำวันของตนอย่างฉลาด ใครแนะนำมา อ่า ในส่วนข้อนี้ก็คือมีรุ่นพี่ในคณะที่ผมเรียนอยู่แนะนำมา สะ สิ่งที่ได้เรียนรู้หรือมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในการปฏิบัติ ในระหว่างการปฏิบัติ อ่า มีการเพิ่มการตระหนักรู้ถึงสิ่งต่างๆตรงหน้า และการมีสติอยู่กับปัจจุบัน เปิดมุมมองใหม่ๆในการรับมือกับสถานการณ์ที่มีความเครียด ช่วยให้สมองปลอดโปร่งยิ่งขึ้น ช่วยลดอารมณ์ในทางลบ เพิ่มความอดทนอดกลั้น ช่วยให้ความจำดีและสมองทำงานอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ช่วยพัฒนาบุคลิก เป็นคนใจเย็นรอบคอบขึ้น อยากจะแนะนำแนวทางที่ปฏิบัติทางที่ปฏิบัตินี้ให้ใครบ้าง อ่า อยากจะแนะนำอยากจะแนะนำแนวทางนี้ให้กับเพื่อนๆรับรู้และเข้าใจ เพราะว่าปกติแล้วเพื่อนของผมเป็นคนที่อารมณ์ร้อนมาก และไม่ค่อยมีสติและสมาธิเลย จึงอยากให้เพื่อนๆของผมได้เข้าใจในแนวทางปฏิบัตินี้
วิชาสมาธินะครับ วิชาสมาธิเป็นวิชาที่ให้ความรู้แล้วก็ความสนุกต่อตัวผู้เรียนนะครับ ทั้งในเรื่องของการที่เราเนี่ยจะได้มีสติแล้วก็มีสมาธิ เพื่อที่เรานำสองสิ่งนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เนื่องจากในชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ยจะต้องทำสิ่งต่างๆ โดยที่เราเนี่ยจะต้องมีทั้งสองอย่างนี้ก็คือมีสติแล้วก็มีสมาธิในการทำงานต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้งานเหล่านี้เนี่ยออกมาเป็น ผลสำเร็จแล้วก็บรรลุบรรลุเป้าหมายได้อย่างง่ายดายนะครับ
เรียนวิชานี้มีใครแนะนำบ้างหรือไม่ คาดหวังอะไรกับวิชานี้ ทำไมถึงเรียนวิชานี้นะครับ เพราะว่าผมอยากปรับปรุงตัวครับ ใครแนะนำบ้างหรือไม่ ไม่มีใครแนะนำเลยครับ เพราะว่าผมมาด้วยตัวเองครับ มาด้วยใจ คาดหวังอะไรกับวิชานี้ คาดหวังว่าอยากให้วิชานี้มีต่อต่อไปเลยครับ ได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง ได้ฝึกจิตใจนะครับ ได้เป็นตัวเองมากขึ้นครับ จากเป็นคนคิดน้อยกลายเป็นคนคิดเยอะทันทีเลยครับ ได้นำความรู้ไปใช้อย่างไรบ้าง รวมถึงได้มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองอย่างไรจากการเรียนวิชานี้ ได้นำความรู้ไปใช้ในทางการเรียนครับ จากเป็นคนขี้เกียจครับ กลายเป็นคนขยันทันทีเลยครับ เปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองอย่างไรจากการเรียนวิชานี้ เอ่อก่อนนอนผมเป็นคนที่ไม่ค่อยนั่งสมาธิเลยนะครับ พอผมพอพอพอมาเรียนวิชานี้ผมก็เอ่อฝึกนั่งสมาธิก่อนนอนทุกครั้งแล้วก็ตื่นนอนทุกครั้งเลยครับ ได้แนะนำความรู้ให้ใครบ้างครับ แม่แม่ครับ แล้วก็เพื่อนครับ เออแล้วก็ปู่ครับเขาชอบมากเลยครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะวันนี้จะมาบอกความคาดหวังในการเรียนวิชานี้นะคะ การเรียนวิชานี้ก็คาดหวังว่าจะนำสิ่งที่ได้จากการเรียนวิชานี้นะคะ มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น การนั่งสมาธิค่ะก็จะได้นั่งสมาธิในแต่ละวันทำให้จิตใจสงบค่ะ ในส่วนของใครแนะนำมานะคะก็คือมีเพื่อนแนะนำมาค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ ส่วนสิ่งที่ได้เรียนรู้หรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในระหว่างการปฏิบัตินะคะ ก็คือในระหว่างการปฏิบัติการปฏิบัติเนี่ยทำให้จิตใจเนี่ยสงบมากขึ้นมีสมาธิมากขึ้นนะคะ อีกทั้งในการเดินจงกรมเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีสมาธิใจจดใจจ่ออยู่กับสิ่งต่างๆ สิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นานค่ะแล้วก็อยากจะแนะนำในทางที่ปฏิบัตินี้ให้แก่คนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ความรู้สึกที่เรียนวิชานั่งสมาธินะคะ รู้สึกว่าทำให้จิตใจเราสงบและทำให้เราไม่เครียดและสงบอยู่กับการนั่งสมาธิอย่างเป็นประจำ เรานั่งสมาธิเราก็สามารถมีสติสงบและคลายความเครียดมากยิ่งขึ้น ชอบมากเลยค่ะในการเรียนนั่งสมาธิ